สวัสดีค่ะวันนี้จะมา cast เกมไหมครับ
สวัสดีครับ คุณบอเกมครับ
เดี๋ยวนะเอ็มไม่ได้อัดคลิปไม่ใช่เหรอ
ไอไอเอ็มมันก็เอา
ใช่ มาเริ่มกันเลยแป๊บนึงนะเราขอปรับมุมกล้องก่อน
กินหมดที ไอเอ็มบอกกูจริงๆขนาดเอ็ม
แป๊บนึงปรับมุมกล้องก่อนเรา
ต้องมัดกระดาษไว้ใส่นี้ไว้
พี่ชอบเล่นมุมมองคนที่สองเอ็มแป๊บนึงพี่เอาอันนี้มาโผล่ด้วย
เอ็มบอกกูจริง
เอาของไปเลยโอ้ยจิกะ มาตรงนี้แล้วกัน เต่าน้อย
น้องน้ำเออจะกินหมดแล้วก็เอาใส่หมดเอาใส่จักรยานมันกินแล้วก็ทิ้งแล้วก็เก็บมา ละเอียดมันก็เก็บ ไอ้ละเอียดเขายกเก็บมาแล้วก็
ไม่ยอมหนูอยากเลี้ยงหมา
ไอ้บอกไอ้น้ำตาลมันเช็ดเก็บเยอะบอกมันใส่เก็บเขาอะไรเก็บอะไร
หนูอยากเจอแกหมาหนู อยากเจอแกหมา หนูจะติ่งแกง
มันไม่ยืมบ้านกลางไม่ยืมไม่ยืมบ้านบน
เดี๋ยวถ้าหนูเจอหมาจะอยากเล่นไหม
เออ
ให้บอกว่าคลาสสิกต้องตัดไม้ไม่จำเป็น
เออไม่ยืมมัน
หนูจะไปล่าไก่เลย
มันบนอ่ะ มันบนไม่ได้
เดี๋ยวไปไปทะเลกัน
มันบนนี้
กลับมาทำลาย
บอกน้ำตาลมัน
ไอเอ็
ป่า
ก็เอาเกลือใส่
มพี่ต้องหาที่สร้างบ้านก่อน ส่วนตัดไม้ค่อยไปเอาไว้อีกทีหนึ่ง
ฆ่าไก่ตัดชีวิต ฆ่าไก่เป็นไหมคะ
พอรู้น้ำตาล
เร็วๆ
ฆ่าไก่ชีวิตอยู่
มาเราก็ซื้อ
มันอยู่กับแบบเกิดกัน
น้ำตาลก็แพ็คนึง เรายังไม่เห็นเราก็น้อยอ่ะ ตอนนั้นที่บาทก็ยังไม่เอาเอาไปไม่ซื้อ เออยืมแล้วเออยืมแต่ว่าไม่จะซื้อแล้วเอามาใช้อะไรอย่างนั้นมันบอก อย่าซื้อแล้วก็ยืมแล้วก็เอามาใช้
แบบมัน
เจออะไรเอ็ม
ถามเสื้อผ้าก็มีขายน้ำตา
คุณบอกแม็กหน้าหนูต้องการออกซิเจน
แล้วจะออกมายังไงล่ะคะตายหรอกแม่
กูมีตังค์กูซื้อที่ไหนอะไรกูซื้อไว้
หมอคุณบอกแม็กหน้า
เวลาอยากใช้ก็มี
จะป่าไม้ไปทุกคน
เวลาเราอยากใช้เราก็มีเรา
เก็บแบมบูไปก่อน ก็คือไม้ไผ่นั่นแหละ
ก่อนนี้กูซื้อตั้งสองโลมันทิ้งอยู่กูเลยไม่ซื้อเขาเหลือเยอะ
โอเควันนี้โดนน้ำถูแน่เลย วันนี้เราจะลองไปใต้เหมืองพระพิภพบอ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 
ไปเราปรับมุมมอง ปรับมุมมองแรกกันเถอะ
ซื้อสำลีเลยเนี่ยกู เจ็ดโลแล้วกูจะได้เจ็ดโล
ขุดก่อนทุกคนขุดแบมบูเดี๋ยวเอาไปปลูก อย่างแบมบูเป็นเชื้อฟืนด้วย
เราไปสร้างบ้านบนภูเขาดีกว่าวันนี้
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
สร้างบ้าน
ยังไม่อัดคลิปหรอ
หมูให้หมด
เรียกคลิปคูไปทีวี
ไม่ได้คลิปเลยเอ็มอยู่ไหน
คือที่บ้านเขา
หมูให้หมดหมู
พี่ไปต่อแล้วนะไม่รอแล้วนะ
กูเจอทะเลสาบแล้ว มือนั้นอยู่นู้นเลย
เอ็ม ก็เอ็มไม่มาเองพี่บอกให้มาตั้งนานแล้ว
นะทั้งหมดคือ
เออ
งั้นกูไปทำไม
ม่วง
พี่ออกหาสร้างบ้านตั้งนานแล้วตามใจนะไม่มาก็ไม่ต้องมาพี่ไปไกลแล้ว
หนูก็ไปอยู่เนี่ย
ไม่ต้องมาบ่นน่ารำคาญ
ไปอยู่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 
พี่บอกเองตั้งนานละ
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
พี่ตายอะไรรอบอะ
กูไปขอไปหาคลิปก่อนนะ
เอ๊ะคิดทำไมเนี่ย
กูต้องหากินนะช่างกูช่องกูมีแค่ช้อนเดียวเอง
นะ
อ๋อแล้วกูไม่เอาทำกูไม่ได้ช้อนอีก
ว่ายาวอยากที่ที่ไปหน่อย
เพราะวันนี้คือพระสุดท้ายคือช่องกูมีแค่เลือดเดียวแล้วกูต้องกระโดดเอฟข้ามนอน
ตาละคน มาตาไม่บอกมึง
แอบ
สร้างขี
เออเขาเขาเจอ
แล้วกูตัดไม้ไผ่ทาโตครับทาโตเผา
บอกให้มานี้
เจอทะเลสาบที่พอไปได้แล้ว อาจจะ ไม่ได้เจอตอนที่ออกได้ต่อนะ
เมื่อกี้เจอซากปรักผักพังใต้น้ำด้วย โอเคไปนอนไปตั้งบ้าน หาที่ตั้งบ้านอยู่
ทอดไข่ทอดอะไรได้แล้ว
เราอยากอยู่บ้านใกล้ๆน้ำเว้ย ทุกคนมีแมวป่าด้วยน่ารักน้องน่ารัก
เรียกว่ายน้ำคู่กับเรามาครั้งแรก
อุ้ยเมื่อกี้เจ้าหมีภูเก็ตน่ารักมาก
เขาออกคนคนด้วย
เฮ้ยขา
หลังไม่เจอคน
ระหว่างนั้นผมก็เจอเกาะกลางทะเล
นั่นแหละเกาะไม้ไผ่ต้องเดินเข้าไปก่อน
แล้วก็ป่าสปูดป่า ที่เป็นเกาะ
ป่า ป่าสปูซมีเหรอ
นี่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ป่าไม้ไผ่
ก็นั่นแหละต้องผ่านมาอีก เพราะพี่ผ่านมามาแล้ว ทุกคนตรงนั้นเหมาะมากเลย
นั้นลงมาตามมานี่
น้องแซลมอน ไม่เอาตรงนี้ดีกว่าทุกคนจะโลก
ชอบเขียวมากขึ้นเลย บาเรียปลาใหม่ตั้งแต่ กูสปีฉันหน่อย เจ้าเกาะหิน
เขาไปดูก่อนเกาะไอ้นั่นที่คล้ายๆว่าข้างหน้าเกาะพี่อ่ะมันจะมีหิน ใช่ไหมล่ะข้างบนมีแผ่นดินใช่ไหมล่ะ
นี่มีแพนด้าด้วย
นั่นแหละไอ้ตอนนั้นที่พี่ให้อาหารไป
แล้วเจอตัวไปหลายตัวด้วยแต่ไม่ผ่านไปปูดด้วยด้วย
พี่เอามาแล้วเหลือรอเอ็มเนี่ย
มันจะไปหามือที่สถานที่แปลว่าใหญ่แล้วก็หนีจากตอบีบ้านเลือดฉันจะไปบูเลยกระโดด กระโดดสปีดสปีดกระโดดสปีดรอกูด้วย สปีดกระโดดกระโดดสปีดสปีดกระโดด
มันมืดจังทุกคนเรามองไม่เห็นเลย
กูมีตาแมวใช่กูเลยมองเห็น
มองไม่เห็นเลยอะเรา เรามองพระจันทร์ดีกว่านะ
ฮะกูจะรู้สึกเลยจริงกูไม่วันนั้นเลย What the fuck? เราจะถึงแล้ว
ว่างทุกคนว่าง
What the ไอออมาช่วยกูด้วย
ไหนวะ
โอ้
ไอ้นี่
ยเป็นซอมบี้น้ำอีกแล้ว มึงตามมันกูมาใต้น้ำได้กูมองใต้น้ำไม่ได้สิ กูสามารถรู้ว่าตัวไหนคือไหน
เขาไปทำงานแล้วอ่ะ
โอ้ย นี่ก็ก่อน
ไม่ต้องเองเก็บไปเถอะ
มีคนหนูหายอ่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่เลย
ก็เร็ว
พอแล้ว
ออกทำไมไม่เอาไปใส่ชาร์จไป พ่อเขาขอใส่ชาร์จ
เจ็ดโมงครึ่งแล้ว
ทุกคนแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะไม่งั้น
ไปแปรงฟันเดี๋ยวแปรงฟัน
คลิปมันจะไม่ติดตามแค่นี้แหละบ๊ายบาย แล้วก็
ไอ้โอ้ยหนูลง
เอ่อ ไม่รู้ไปแล้วแค่นี้แหละ